สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตันก็หยิบเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะของ Chanel มารีวิวให้ดูกัน วันนี้เป็นรุ่นใบยาวนะคะ เป็น Long Wallet แบบนี้น้องเขาเป็นแบบสองพับนะคะ สีดำหนังเขาจะไม่ใช่คาเวียร์นะคะสำหรับใบนี้ แล้วก็นุ่มๆมือดีนะคะ เปิดออกมานะคะ เราจะเจอกับช่องใส่การ์ดนะคะ เยอะมากๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ฝั่งนี้มี แปด ช่องเนาะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นช่องซิปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเขามีช่องยาวด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องยาวอีกสองช่องนะคะ เดี๋ยวลองใส่แบงค์พันให้ดูเนาะ ลองใส่ช่องด้านใน แต่ถ้าเป็นช่องด้านหน้าแบบนี้นะคะ ต้องพับเนาะ แต่ถ้าเป็นช่องอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ ใส่ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีเหรียญนะคะ ก็สามารถมาใส่ตรงนี้ได้เลย เขามีช่องซิปให้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากรู้นะคะว่าใบนี้เขาโฮโลอะไร มาดูตรงนี้เลยค่ะ นี่ ใบนี้ก็จะเป็นโฮโลสิบสี่นะคะ ถ้าสมมติว่าใครตามหาน้องกระเป๋าตังค์นะคะ ไปใช้นะคะ แบบใบยาวแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รา- ราคาเหลือแค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญเป็นสีดำด้วยใช้ง่ายมากๆ สะดวกมากๆเลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ